รัสเซียเตรียมสร้างเรือล่องหนไฮบริดนะคะ ที่จะเป็นลูกครึ่งระหว่างเรือดำน้ำกับเรือรบล่ะค่ะ โดยสื่อ อาร์ ที นะคะได้รายงานว่าสำนักงานออกแบบทางทหารแห่งหนึ่งของรัสเซียค่ะ ได้รายงานถึงแผนการที่จะสร้างเรือรบผิวน้ำล่องหนนะคะ ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างเรือรบกับเรือดำน้ำค่ะ two in one ในหนึ่งเดียวเนี่ยนะคะ โดยทางด้านของสำนักงานออกแบบกลางรูบินสำหรับวิศวกรรมเครื่องกลเรือในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้เปิดเผยกับสำนักข่าว อาร์ ที นะคะ โดยกล่าวว่าเรือรบฉายา Start นะคะ ซึ่งแปลว่าผู้พิทักษ์ค่ะ เป็นการรวมกันของคุณสมบัติผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำค่ะ สามารถที่จะตรวจพบศัตรูด้วยเรดาร์ที่ทรงอานุภาพนะคะ พร้อมกับเข้าประชิดศัตรูได้โดยไม่ทันรู้ตัวค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ รูบินก็ได้เปิดเผยถึงเรือลูกผสมล่องหนเวอร์ชันเล็กกว่านี้นะคะ ซึ่งสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในฐานะเรือลาดตระเวนแล้วก็เรือดำน้ำ ซึ่งแบบจำลองใหม่นี้ค่ะ มีความยาว เจ็ดสิบสอง เมตร แล้วก็สามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด นอตด้วยกันค่ะ สำหรับเรือสตาร์ทลำนี้นะคะ ออกแบบมาให้รองรับลูกเรือได้สูงสุดถึง สี่สิบสอง คนด้วยกันค่ะ แล้วก็แบบร่างนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกับเรือดำน้ำชั้นวิสกี้ยุคสหภาพโซเวียตค่ะ โดยคาดว่าเรือรุ่นนี้นะคะ เมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยจะสามารถทำตลาดได้ดีในต่างแดน ในฐานะยามรักษาการเขตแดนแล้วก็นอกชายฝั่งค่ะ ซึ่งจะคุ้มค่ากับค่าใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้ประเทศต่างๆนะคะ ก็ได้มีการปรับลดงบประมาณค่าใช้จ่ายทางด้านกองทัพเกิดขึ้น ตั้งแต่หลังเกิดโควิด สิบเก้า นะคะ ทางด้านรัสเซียเองก็เลยออกแบบการใช้งานปรับแต่งให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนี่แหละค่ะ